ใช่ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ยังยังไม่มีใคร เฮ้ยยังไม่มีใครตามเลยอะ มาแล้วครับ ฮัลโหลฮัลโหลยังไม่มีใครตามเลยอะ อะไรเนี่ย
อ้าวผู้ชาย
ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับนี่ผู้จัด
ร้อนร้อนไหมครับ ตอนนี้ผมร้อนมากครับ ต้องการไอติมเหมือนเช่นเคย
ต้องการไอติมเหมือนเช่นเคย ได้ มีผู้กำกับผู้กำกับต้องปิดหน้าไว้ครับ
ปิดหน้าครับ
คดีเยอะ
มันมีสองมันมีสองแบบนะครับ
มีคนวิวยัง
ไม่ไม่อยากให้คนรู้จัก
สิบสองวิวแล้วครับสิบหก
กับมีโจทย์เยอะ
มีโจทย์เยอะ
ปิดหน้าทำไม
ร้อน
ร้อน
หน้าเซ็ตก็ได้
ครับใครมีคำถามอะไรนะครับส่งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูเขาซักซ้อมกันนะครับ นี่คือบรรยากาศในกอง
พอพอเขาทะเลาะกันเสร็จหนูก็เดินมาข้างนี้เลย
ข้างนี้ดีกว่านะ
พี่เหมียวพี่เหมียว ขอตังค์สักห้าสิบสิ
ใครมีอะไรพิมพ์ได้เข้ามาเลยครับสงสัยอะไรถามเข้ามาได้เลย นี่ครับตากล้องอุ้ยต้อมครับ โฟกัสไม่ได้สักที
โอ้ย
อ่า มีสักห้าสิบให้ยืมไหมครับพี่เหมียว
มีสักห้าสิบให้ยืมไหมจ๊ะพี่เหมียว
สวัสดีครับนี่เล่นเป็นคุณแม่
แม่
แม่ทับทิม
แม่ทับทิมสายโหด
พี่ต้อม มีไหม
นี่การขยับเอาเองนะ
เอาเองนะอยากเอาเองเหรอ
ได้ครับได้ได้อยู่อยู่ระหว่างสอบตรงนี้ ช่วงระหว่างช่วงที่เขาตัดไปทางนู้นน่ะแล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วก็เหมือนแบบ กระลิ้มกระเหลี่ยแล้วก็พี่พี่ก็หึงหึงไปนะครับแล้วเดี๋ยวน้องจะหนีจ้ะ ฟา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 ตกก็ได้แล้วแต่แล้วแต่มันสวยเลย
แต่ว่าต้องมีรักแอบรัก
เคลียร์แล้วนะครับ เราจะปล่อยเขาซ้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมา พบกันใหม่นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยนี่เขียนมาถามด้านล่างได้นะครับ เกี่ยวกับละครเส้นสนกลรักนะครับ ถามได้
ไม่มีใครเขียนอะไรมาเลย
ไม่มีใครเขียนอะไรมาเลยแต่คนดูสามสิบเก้าคนละ ครับ ไว้เจอกันนะครับ ไว้เจอกันตอนเย็นๆ
เดี๋ยวบางเสียงไม่
ไม่ก็พรุ่งนี้นะครับ โอ้ยไม่ก็อาทิตย์หน้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตามรับชมครับ เอาไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย